ซีรีส์ออนครีมแค่บีบถูให้ทั่วลูบจัดทรงได้เรียบสวยติดผมเรียบสวยติดใส่ซีรีส์ออนครีมไว้แค่ยี่สิบเก้าบาท
มีหีบเพชรแล้วก็กด นี่อยู่ที่บ้านเราใช่ไหมคะ ก็ไปกดบ้านเกรกต่อ กดบ้านเกรกแล้วก็เข้าบ้านเกรกต่อไปเรื่อยๆนะคะ กดหีบแล้วก็กดบ้านเกรก
ผมแปรงปลายเรียวจุดสีหนึ่งมิลลิเมตรมีส่วนผสมของ charcoal ช่วยทำความสะอาดส่วนที่ยากจะเข้าถึงอย่างอ่อนโยนทั้งดูดีและยังทำความสะอาดได้ดีเยี่ยม
แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหีบมันก็จะย้ายที่นิดหน่อย ก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใหม่ Colgate Soft Charcoal เพื่อความสะอาดลึกอย่างนุ่มนวล
กดไปเรื่อยๆนะคะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ ของที่
เบอร์ดี้ three in one
เป็นของฟรีใน
เต็มความหอม
ในหีบค่ะ ก็ต้องขยันนิด
เบอร์ดี้ three in one
นึง อาจจะเจอเพชรหรืออาจจะเจออะไรก็ได้นะคะ
เต็มรสชาติ
ก็พยายามทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ
เบอร์ดี้ three in one
อันนี้ก็จะใช้วิธีเดียวกับไปบ้านคนอื่นๆนะคะ
เต็มทุกรสหมดทุกแก้ว
ไม่ว่าไปบ้านเพื่อนคนไหนถ้ามีหีบเราก็จะกด
อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะผิวขาวเนียนได้จากพ่อหรือแม่มาคะอ๋อได้จากแคร์ค่ะ
เฉพาะค้างไว้ที่ เอ่อกดเฉพาะกับบ้านเขาบ้านเดียว นะคะ ไม่ต้องย้ายบ้าน
ด้วยส่วนผสมโยเกิร์ตและสารสกัดน้ำผึ้งแป้งเด็กแคร์ให้ผิวแลดูขาวเนียนอย่างเป็นธรรมชาติใหม่แคร์โยเกิร์ตฮันนี่
โอเคทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จะจำไว้ว่าอย่ากดไปที่หีบ อย่าปิดล็อก อย่าปิดหีบ อืม อย่าปิดหน้าต่างของหีบล็อกนะคะ เนี่ยเวลามีห้ามกดตรงเครื่องหมายกากบาทเด็ดขาด ก็กดไปที่บ้านเกรกต่อ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะเจอ แค่นี้นะคะ